สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตติดดินใน Germany นะคะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่ลอนดอนนะคะ แต่ว่าไม่ได้พาชมเมืองนะคะ วันนี้จะพาเดินเล่นในสวนค่ะ สวนสาธารณะใหญ่ๆนะคะ ในกรุงลอนดอนนั้นก็มีหลายแห่งนะคะ แต่สวนนี้นะคะก็มีความสำคัญและก็เป็นสวนที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในบรรดาอุทยานหลวงแห่งลอนดอนค่ะ สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะมีขนาด ห้าสิบแปด เอเคอร์ค่ะ ในเวสต์มินสเตอร์นะคะ ใจกลางกรุงลอนดอนค่ะ วันนั้นเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปสวนแห่งนี้โดยตรงนะคะ เพียงแค่เดินผ่าน เพื่อที่จะไปสถานีรถไฟค่ะ
ถ้าจะเที่ยวกันจริงๆนะคะสวนแห่งนี้ก็สามารถใช้เวลาทั้งวันได้เลยนะคะ เพราะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจให้ดูเพื่อผ่อนคลายเยอะแยะเลยนะคะ
น้องๆสัตว์นะคะ พวกนกเป็ดแล้วก็กระรอกในสวนแห่งนี้จะมีความคุ้นเคยกับผู้คนเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกกลัวผู้คนเลยนะคะ เขาจะมายืนรอข้างรั้วเลยนะคะ เพื่อรอรับอาหารจากคนที่มาเยี่ยมค่ะ สวนแห่งนี้มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าจะใช้เวลาทั้งวันในสวนแห่งนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีน้ำพุให้ชมนะคะ มีทะเลสาบ เนื่องจากสวนหลวงแห่งนี้นะคะ อยู่ติดกับพระราชวังบักกิงแฮมนะคะ ก็จะเคยเป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวหรือว่าแขกบ้านแขกเมืองเพื่อพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ ในสมัยก่อนนั้นก็จะมีการแปลสภาพส่วนหนึ่งของคลองนะคะ เพื่อใช้เป็นเส้นทางเดินสวนสนามของเหล่าทหารม้ารักษาพระองค์ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายในสวนแห่งนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเดินออกไปเห็นพระราชวังบักกิงแฮมนั้นนะคะ ก็เดินชมสวนไปพลางๆกันก่อนนะคะเพื่อนๆ น้องกระรอกตัวใหญ่นะคะกำลังหากินเลยค่ะเพื่อนๆ กระรอกที่นี่เขาจะคุ้นกับคนมากๆเลยนะคะ ต้นไม้สูงใหญ่ที่มีอายุหลายสิบปีนะคะ ก็มีให้เห็นโดยทั่วไปค่ะ ช่วงที่เราไปนั้นใบไม้ยังเปลี่ยนสีไม่เยอะนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยเห็นสีสันสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าเป็นในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะมีดอกไม้สวยงามมากๆเลยนะคะ
เท่าที่ได้สัมผัสนะคะเพื่อนๆ นกเป็ดแล้วก็ห่านนะคะเพื่อนๆจะเยอะมากๆเลยนะคะ ตามประวัตินั้นนะคะ ผู้ที่ครอบครองสวนแห่งนี้นะคะ ก็นำสัตว์จากดินแดนอื่นเข้ามาเลี้ยงไว้ในอุทยานแห่งนี้ด้วยนะคะ เช่นอูฐจระเข้ช้างนะคะ รวมถึงสร้างกรงนกขนาดใหญ่ตลอดด้านทิศทางของอุทยานเลยนะคะ มีนกหลายชนิดมากๆค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับอาคันตุกะที่มาเยี่ยมเมืองลอนดอนแห่งนี้นะคะ ที่เป็นแขกสำคัญของบ้านเมืองนะคะ กระรอกเยอะมากจริงๆนะคะ ในสวนแห่งนี้ค่ะ อ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีผู้คนไปนั่งในในรั้วด้วยนะคะ แล้วก็เอาถั่วให้เขากินนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะไม่กลัวคนเลยค่ะ น้องเป็ดน้องห่านนะคะ ก็จะมารอรับถั่วจากนักท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆนะคะ มีความคุ้นเคยกับคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆจะชอบมากๆเลยค่ะ ผู้ปกครองก็จะพาเด็กเล็กนะคะ ไปเยี่ยมชมสัตว์เหล่านี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นนกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ไหมคะ ยืนเรียงรายกันเลยนะคะ นักท่องเที่ยวที่ยืนชูมือนั้นนะคะ เขาจะมีถั่วอยู่ในมือค่ะ ถั่วลิสงนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เขาจะชูมือไว้ให้นกมาเกาะกินนะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะเพื่อนๆจะมีนกมาเกาะนะคะ ถึงตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทะลุประตูออกมาเพื่อที่จะออกมาชมพระราชวังบักกิงแฮมนะคะ แต่ก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ พระราชวังแห่งนี้ก็จะปิดนะคะ ก็ไม่ได้ให้เข้าเยี่ยมชมข้างในนะคะ เราก็เลยได้เดินชมแต่ข้างนอกค่ะ สำหรับพระราชวังบักกิงแฮมแห่งนี้นะคะ ก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะคะ เป็นที่ประทับของราชวงศ์ในลอนดอนค่ะ เป็นศูนย์กลางการบริหารของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสหราชอาณาจักรนะคะ ตั้งอยู่ในนครเวสต์มินสเตอร์ค่ะ พระราชวังแห่งนี้นะคะ มักจะเป็นศูนย์กลางการ จัดงานรัฐพิธีต่างๆนะคะ เช่นต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของราชวงศ์นะคะ แล้วก็ยังเป็นจุดรวมใจสำหรับชาวอังกฤษค่ะ ซึ่งสำหรับชาวอังกฤษแล้วนะคะ เวลาแห่งความปิติยินดีและความโศกเศร้าของชาตินะคะ ก็จะรวมอยู่ที่นี่ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังเป็นที่ประทับของราชวงศ์อังกฤษด้วยนะคะ ก็จะมีประวัติที่ยาวนานค่ะเพื่อนๆ ก็ ไปหาอ่านกันได้นะคะในวิกิพีเดียค่ะ ด้านหน้าพระราชวังนั้นก็จะมีอนุสาวรีย์ต่างๆนะคะเพื่อนๆ ก็มีความสวยงามมีคนไปถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะคะ แค่เดินผ่านพระราชวังบักกิงแฮมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินกลับเข้าไปในสวนเหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะเดินทะลุไปสถานีรถไฟนะคะ นี่นะคะ สวนยังกว้างใหญ่มากๆ ด้านอยู่ด้านข้างนั้นก็ยังไม่สิ้นสุดนะคะเพื่อนๆ เราก็เดินต่อไปอีกค่ะ ถ้าจะเดินชมสวน St.James's Park แห่งนี้ก็เดินได้ทั้งวันเลยนะคะ ภาพที่มองเห็นไกลๆนู้นนะคะ ก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มีใบมีใบไม้หลากสีร่วงเต็มพื้น มีม้ายาวหนึ่งตัว มีชายหญิงใส่ชุดขาวนั่งสองคนนะคะเพื่อนๆ ทำให้นึกถึงซีรีส์เกาหลีค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งนี่ก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ออกมาจากสวนเซนต์เจมส์แล้วนะคะ ก็จะข้ามถนนไปยังสวนอีกสวนหนึ่ง แล้วก็เดินทะลุไปที่สถานีรถไฟนะคะ ซึ่งสวนแห่งนี้ก็จะชื่อไฮ park ค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะก็จะเคยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะคะ เกี่ยวกับการสู้รบต่างๆนะคะ ก็จะมีอนุสาวรีย์ที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับการรำลึกทหารนะคะ การ การสู้รบสมัยโบราณนะคะ ลอนดอนนั้นมีที่เที่ยวมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีความรู้ทางประวัติศาสตร์นะคะ ถ้าเดินผ่านอนุสาวรีย์หรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นั้นเขาก็จะมีการเขียนบอกให้เราได้อ่านนะคะ บางครั้งการได้ไปถ่ายรูปเฉยๆมันจะไม่ได้รับอรรถรสนะคะ แต่เมื่อได้อ่านข้อความหรือได้อ่านประวัติแล้ว ก็จะได้รู้สึกถึงความรู้สึกแล้วก็รู้สึกมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นๆด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เดินข้ามถนนมาจะเข้าไปอีกสวนแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่าไฮ park ค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นสวนขนาดใหญ่เหมือนสวนเซนต์เจมส์นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะข้ามไปที่สถานีรถไฟนะคะ เพื่อกลับที่พักค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะ ถ้ายังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องชีวิตติดดินในเยอรมนีค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ